เมตตากับคนรอบตัวยิ้มยิ้ม วิธีแก้ปัญหาโยมยิ้มชนะหมดทุกอย่างยิ้มให้มันหมด นะอันไหนที่แก้ได้แก้แก้ไม่ได้ช่างหัวมัน ช่างหัวเอาใส่มันถ้าโยมไม่ไม่กล้าพูดก็ใส่เอาหัวมันใส่เตาแล้วก็ตั้งไว้นั่น ช่างหัวมัน คือมันแก้ไม่ได้ไงมันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปถึงเวลามันก็คลี่คลายเอง ปัญหาทุกอย่างมีมีจุดเริ่มต้นต้องมีจุดสิ้นสุดเหมือนกัน นะพยายามยึดพระธรรมไว้เป็นเกณฑ์อย่าไปยึด สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่าไปยึดวัตถุอย่าไปยึดบุคคลอย่าองค์นู้นเก่งองค์นี้ดีอย่าไปยึดยึดพระธรรม ยึดพระธรรมนี่โยมจะไม่ผิดหวังกับพระพุทธศาสนาเลย เพราะพระธรรมไม่เคยสอนให้โยมคนไหนลงนรก เลยตั้งแต่ไม่รู้นะพระอาจารย์บวชเข้ามาในพุทธศาสนา ยังไม่เห็นมีพระธรรมบทไหนสอนให้ คนลงนรกเลย นะ ยึดพระธรรมคำสอน ไม่ต้องไปเอาธรรมถึงขนาดวิมุตติวิมุตติหรอกโยมเอาแค่เนี้ยนักธรรมชั้นตรีวิริยะความอดทนขันติความกตัญญูเอาแค่เนี้ย เถอะ ไม่ต้องไปถึงวิมุตติวิมุตติเอาแบบปฏิบัติจนเหาะได้ดำดินได้ไม่ต้องไม่ต้องเยอะเกินเอาแค่ นะ ขันติหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวความเป็นผู้สำรวมกายวาจามีความเคารพต่อพระปาติโมกข์เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ไม่เป็นคนอกตัญญูขยันทำมาหากินยังไงก็รวยโยม